การทำให้แฟนเก่ากลับมาครับหยุดคิดถึงคุณไม่ได้แฟนเก่าจะกลับมาครับเพราะความคาดหวังแบบไห่ครับแฟนเก่าจะกลับมาเพราะเขาเสียดายคุณครับอะไรทําให้เขารู้สึกเสียดายคุณบ้างคุณต้องถอดโพรสิ่งนี้ครับตอนที่แฟนเก่านะครับเยื้องย่างนะครับก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณโบกมือดักหวักมือเรียกคุณเข้ามาเนี่ยหนึ่งครับมันเข้ามาเพราะอะไรครับคุณเคยคิดเรื่องนี้ไหม แฟนเก่าของคุณเนี่ยมันเดินเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะอะไรครับสิ่งที่ทําให้แฟนเก่าไม่เสียดายคุณคือช่องนี้ครับสิ่งที่ทําให้แฟนเก่าเสียดายคุณเนี่ยคือช่องนี้ครับจำไห้ครับปัจจัยหนึ่งที่ทําให้แฟนเก่ากลับมาก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณสามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเขาได้ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยวัดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสายดาร์กนะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิด ของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทําของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่5,590บบาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดที่และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยครนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่งอยากยากต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทําไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทําให้เขาไม่วางอีกโกะคุณหรือไม่ตั้งกําแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับทีค่คนเจ้าชู้ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทําไมคนเจ้าชู้ถึงมีสเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทาไมคนเหล่านี้ถึงมีสเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิด ของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีสเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี่ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สํานึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่า ทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปากหัวปัม๊มือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปเหมือนเราด้วยซ้ําบางทีมันก็ไม่ได้ซัพพอร์ตเหมือนเราด้วยซ้ําแต่ทําไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับเพราะอย่างแล้วมันมีจิตวิทยาการทําให้จิตใต้สํานึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือ,กา,อการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะ,อะไรบ้างที่ทําให้เรามีอิทธิพลต่อ สมองของแฟนนะครับเพราะนี่ยอันนี้จะเป็นอิวิทยาสายมืดครับจะเป็นสายดาร์กทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับคู่ความให้โปรพิเศษอยู่ที่990บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับส่งไปที่ l i น์แอ แอด L O V E under score ตองก้านะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ